Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือรางวัลชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยอทะแปลและเรียบเรียงเรื่อง พลังภายใน เป็นเรื่องราวของคุณแม่ที่คลอดลูกออกมาแล้ว ลูกของเธอไม่มีใบหน้า จากคำพูดของหมอที่บอกว่าลูกเธอพิการ และสมองอาจจะพิการไปด้วย สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เธอเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เบ่งอีกหน่อย คุณเอนเดอร์สัน หมอบอกกับเธอ เธอหลับตาปีแล้วก็เบ่งเต็มที่ ออกมาแล้ว หมอร้องลั่น หนูน้อยร้องเสียงแหลมเมื่อคลอดออกมาได้ เพียงครู่เดียวบรรยากาศในห้องคลอดก็เปลี่ยนไป หมอพูดแบบกระซิบกระซาบ พยาบาลเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คงมีอะไรผิดปกติแน่ๆ พยาบาลคนหนึ่งอุ้มลูกของเธอออกไปในห้องอย่างรีบร้อน ลูกคุณเป็นผู้หญิง หมอพูดห้วนๆ จะต้องนำไปตรวจดูก่อน แล้วเขาก็หันไปทางอื่น จัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อนก็แล้วกัน เขาหันไปบอกพยาบาล เธอไม่กล้าถามหมอ เพราะกลัวคำตอบที่จะได้รับ ลูกสาวของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกาย พยาบาลบอกเธอ และเข็นเข้าห้องพักฟื้น คุณจะได้เห็นลูกของคุณเมื่อถึงห้องแล้วนะคะ พวกเขาปิดบังอะไรเธอหรือ เจฟสามีของเธอคอยดูอยู่ข้างนอก เขารู้เรื่องบ้างหรือเปล่าเนาะ เธอครุ่นคิด ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาลำบาก เพราะเจฟเพิ่งตกงานมาหมาดๆ เขากระเบียดกระเสียรเรื่องเงิน ที่พวกเธอลืมเรื่องปัญหาการเงินไป เพราะจดจ่ออยู่กับลูกที่กำลังเกิดมาใหม่ เธอและเจฟตั้งชื่อให้ก่อนเกิดด้วยซ้ำว่าวิกกี้ จอย มีลูกชายวัยสองขวบอยู่ที่บ้านแล้ว นี่ก็ลูกสาวอีกคนนึง คงจะทำให้ครอบครัวของเธอสมบูรณ์ขึ้นอย่างแน่นอน แต่เรื่องนี้หมอและพยาบาลบอกเธอว่าแม่หนูไม่สมประกอบเสียแล้ว เธอมาถึงห้องพักในที่สุด ขณะที่เธอขยับตัวให้เข้าที่เข้าทางบนเตียงนอน พยาบาลสองคนก็เข้ามาถึงพอดี ต่างคนต่างลากเตียงเข็นเข้ามา แล้วก็อุ้มทารกน้อยเพื่อนร่วมห้องที่ยินดีปรีดายิ่งนัก อีกครู่หนึ่งต่อมา พยาบาลอีกคนก็ลากเตียงเข็นอีกอัน เข้ามาเทียบข้างเตียงนอนของเธอ เอิดลูกของคุณค่ะ พยาบาลพูด เพื่อนร่วมห้องคนอื่นเงียบกริบ เธอขยับลุกขึ้น หัวใจของเธอเต้นรัว จับขอบเตียงที่เข็นทารกไว้แน่น มองหน้าลูกสาวเป็นครั้งแรก แต่ลูกสาวของเธอไม่มีหน้าให้ดูเลย ที่ยื่นออกมาจากส่วนที่เรียกว่าหน้าผาก ก็เป็นก้อนเนื้อ รอยบุ๋มตรงกลางจะยุบยุบพองๆ ไปตามจังหวะหายใจ ตาหล่นไปอยู่ข้างๆ ใกล้กับขมับ ที่ควรจะเป็นจมูกก็มีรูเล็กๆสองรู ปากเบี้ยว ที่แก้มและคางมีหนังไปกองอยู่ เธอไม่อยากสัมผัสกับลูกของเธอเลย ไม่อยากมองดูด้วยซ้ำไป แต่เพื่อนร่วมห้องคอยดูอยู่ว่าเธอจะทำยังไง เธออุ้มลูกของเธอขึ้นมาและจ้องมอง ความตื่นเต้นว่ามีลูกไม่หลงเหลืออยู่เลย เธอพูดไม่ออก เธอวางลูกของเธอกลับเข้าไปที่เตียงเข็นนั้น แล้วพยาบาลก็เข็นออกไปอย่างเงียบๆ เจฟและเธอเลือกตั้งชื่อวิกกี้จอย เพราะเห็นว่าเสียงของคำบ่งบอกถึงความกระปี้กระเป๋า มีชีวิตชีวา วิกกี้หมายถึงจิตใจที่ชนะเหนือสิ่งอื่นใด ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเด็กน้อยผู้นี้ ผู้ที่ต้องการความอยู่รอด แต่สำหรับความยินดีนั้น เธอคิดไม่ถึงหรอกว่า เธอจะมีมันได้อย่างไร ไม่ว่าเธออยากจะให้มีขนาดไหนก็ตาม หมอทำคลอดเข้ามา ดึงม่านครอบเตียงของเธอออก พูดเสียงอ่อยๆ อธิบายให้เธอฟังว่า เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกสาวของเธอถึงพิกลพิการอย่างนี้ เธออาจจะตาบอดก็ได้นะครับ และสมองอาจจะไม่สมประกอบด้วย เขาออกจากห้องไป ชนิดไม่ทิ้งความหวังสำหรับอนาคตของลูกเธอเลย แม้แต่นิดเดียว เธออยากอยู่คนเดียว ไม่อยากพบใครแม้แต่สามีของเธอ เธอดึงเสื้อคลุมกระชับตัวเอง เดินออกจากห้องไป เธอเดินไปตามทางเดิน เธอเห็นประตูมีข้อความว่า ซิทบาท เธอจึงเดินเข้าไปแล้วปิดประตู นั่งลง ระบายความทุกโศกเต็มที่ เธอพูดกับพระเจ้าว่า พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงทารกน้อยคนนี้อย่างไร และไม่รู้ว่าจะรักเธอได้ไหม ความคิดของเธอวนเวียนไปมาจนคิดอะไรไม่ออก เธอหยุดร้องไห้ หัวใจเธอก็โหวงเหวง เหลือไว้แต่สิ่งที่กวนใจเล็กๆน้อยๆ เหมือนตัวมอดชวัดเฉวียนอยู่ในถ้วย เมื่อตั้งสติรวบรวมสมาธิได้ ก็อดประหลาดใจไม่ได้ว่าทำไมพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด จึงปรากฏออกมาอย่างชัดเจน เธอไม่รู้ข้อความทั้งหมด แต่เธอรู้สึกว่าจะต้องหาให้ได้ กลับไปถึงห้อง เธอก็ควานหาพระคัมภีร์จนเจอแล้วอ่าน พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เพราะว่าความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่จะเปรียบมิได้ เพราะว่าไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของที่มองเห็นอยู่นั้น เป็นของที่ไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ บนเตียงนอนเธออ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าสนพระทัยก็คือ วิญญาณจิตอมตะที่อยู่ในตัวเรา ลูกน้อยของเธอเป็นสิ่งสวยงามสำหรับพระองค์ฉันใด ลูกของเธอก็ควรจะเป็นอย่างนั้นสำหรับตัวเธอด้วย เธอวางพระคัมภีร์แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาห่ม สันติสุขบังเกิดขึ้นในจิตใจอย่างประหลาด แล้วเธอก็หลับไป รุ่งขึ้นศิษยาภิบาลมาเยี่ยมเธอและสามี เขาพูดว่า ผมมีข้อพระคัมภีร์มาฝากคุณ แล้วอาจารย์ก็อ่านข้อความจากพระคัมภีร์สองโครินธ์ซึ่งฟังดูคุ้นๆ เป็นการย้ำให้เธอมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเธอ พออายุได้สิบวัน วิกกี้ก็เจอการผ่าตัดครั้งแรกเพื่อสำรวจเกี่ยวกับสมอง ไม่มีอะไรช่วยให้หมอพบสาเหตุได้เลยว่า อะไรทำให้เกิดความผิดปกติทางร่างกาย รู้แต่เพียงว่ารูที่หน้าผากนั้นติดต่อกับสมอง หมอใช้ตะข่ายลวดปิดรูดังกล่าว เพื่อให้สมองอยู่ตรงที่ควรที่จะอยู่ วิกกี้ต้องอยู่ในตู้อบตลอดเดือนแรก เช้าวันที่โรงพยาบาลให้วิกกี้กลับบ้านได้นั้น เธอรู้สึกกลัวเหลือเกินว่าจะพาลูกของเธอไปสู่โลกภายนอก ลูกของเธอจะอยู่ได้อย่างไร เธอถามสามีของเธอ สามีของเธอตอบว่า ถ้าเราไม่สนใจความพิการของลูกของเรา และเธอก็ไม่สนใจเหมือนกัน ลูกของเราก็คงไม่สนใจเหมือนกัน เขาพูด ตั้งแต่ที่พาวิกกี้กลับบ้าน เจฟปฏิบัติต่อวิกกี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกคนโตวัยสองขวบของเธอ เขาก็มีความสุขที่มีเด็กมาเพิ่มอีกคนนึง เขายอมรับวิกกี้อย่างที่เธอเป็น และอย่างที่ตัวเธอเองคิดไว้ เธอรู้สึกว่าพระสัญญาของพระเจ้ากำลังจะเป็นจริง วิกกี้ร้องไห้อยากได้ขวดนม และดูดนมเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป ไม่มีวี่แววว่าตาบอดหรือปัญญาอ่อนแต่ประการใด เธอนั่งแล้วก็หัดคลาน เจฟอยู่กับเธอเกือบตลอด เมื่อว่างเว้นจากการออกไปหางาน เจฟก็ไม่ได้โอเธอเลย คุณ เราไม่สามารถคุ้มครองเธอได้ตลอดไปหรอกนะ เราต้องสอนให้เธอรู้จักช่วยตัวเอง ทุกแห่งที่เธอและลูกไป ผู้คนจะจ้องมอง แม่ดูนั่น เด็กคนหนึ่งบอกแม่ของเขาขณะที่ชี้ไปที่วิกกี้ ซึ่งนั่งอยู่ในรถเข็นซื้อของซึ่งเธอกำลังลากอยู่ แม่คนนั้นบอกลูกของเธอว่า อย่าทำอย่างนั้นลูกไม่สุภาพเลย แม่เขารู้สึกอาย แต่เธอเข้าใจสายตาของเด็กคนนั้น และก็เดินผ่าน เธอรู้สึกเจ็บปวดแทนวิกกี้ ค่ารักษาพยาบาลของวิกกี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอก็มีหนี้สินทวีคูณเช่นเดียวกัน ครอบครัวของเธอกำลังอยู่ในข่ายล้มละลาย แต่พอวิกกี้ได้สองขวบ เจฟก็ได้งานทำ พร้อมทั้งค่าประกันสุขภาพทั้งครอบครัวด้วย คือเขาได้เป็นตัวแทนฝ่ายขายของบริษัทยาแห่งหนึ่ง เหมือนกับการอัศจรรย์จริงๆ ซึ่งเธอเฝ้าวิงวอนพระผู้เป็นเจ้ามานาน เจฟต้องย้ายจากมินนิโซตาไปอยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย แล้วเราจะอยู่ห่างหมอของวิกกี้ได้อย่างไรเจฟ เธอถามเจฟ เธอรู้สึกทุกข์ใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ วิกกี้เธอไว้ใจหมอคนนี้มากนะคุณ และครอบครัวของเธอก็พึ่งพาหมอคนนี้มาตลอด ที่ฟิลาเดลเฟียจะเป็นอย่างไรหนอ เจฟเตือนเธอว่า วิกกี้เป็นเด็กเข้มแข็งนะคุณ พลังของเธอมาจากข้างใน ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วเธอก็หวนนึกถึงข้อพระคัมภีร์ที่เคยอ่านครั้งแรกในโรงพยาบาลขึ้นมาได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดซ่อนอยู่ข้างใน ข้าแต่พระเจ้า ขอให้การโยกย้ายครั้งนี้เป็นสิ่งดีสำหรับวิกกี้ด้วยเถิด เมื่อเธอไปหาหมอครั้งแรกที่ฟิลาเดลเฟีย วิกกี้สามารถสร้างมิตรภาพได้มากมาย ระหว่างหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ ที่นี่เองเธอได้เรียนรู้มากกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว จากการไปหาหมอไม่กี่ครั้ง หมอที่เนี่ยรู้ว่าวิกกี้เป็นโรคอะไร รู้กระทั่งชื่อของโรคด้วยซ้ำ เขาวินิจฉัยว่าวิกกี้เป็นโรคที่ทารกแรกเกิด ไม่ค่อยจะเป็นกันก็คือโรคไฮเปอร์เทลาลิซึม ศัลยแพทย์ฝรั่งเศสเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องนี้ การผ่าตัดแก้ไขความพิการทางกาย และโรงพยาบาลเด็กฟิลาเดลเฟียเป็นหนึ่งในสามในสหรัฐอเมริกาที่มีแพทย์ชำนาญเรื่องนี้ การย้ายครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตัดสินใจที่ถูก หากเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับวิกกี้ลูกของเธอจริงๆ การผ่าตัดเป็นลำดับเรื่อยมา วิกกี้ถูกตัดเนื้อเกือบทั่วบริเวณใบหน้า เพื่อตัดต่อแต่งเติม ต้องลอกหนังออกเพื่อจะให้ตาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีการแต่งจมูกเพื่อให้หายใจสะดวกขึ้น มีการตัดเพื่อเสริมความงามด้วย รวมทั้งทำขอบตาเทียม วิกกี้ต้องผ่านการผ่าตัดถึง สิบสอง ครั้ง ประมาณปีละครั้ง ปกติช่วงปิดภาคฤดูร้อน ซึ่งวิกกี้มักจะบอกกับเธอเสมอว่า หนูไม่อยากขาดเรียนเลยแม่ พออายุ สิบสาม ปี วิกกี้ก็เติบโตเป็นทอมบอยเต็มที่ วันหนึ่ง เธอพูดว่า พอกันทีสำหรับการผ่าตัด หนูพอใจกับใบหน้าที่มีอยู่แล้ว เป็นชีวิตที่ลำเค็ญจริงๆ พวกเธอย้ายกลับไปที่มินนิโซตาแล้ว เจฟยังคงทำงานที่บริษัทเดิม และครอบครัวเธอสามารถปลดหนี้ได้หมด ความจริงจะต้องมีการผ่าตัดอีก หมอสามารถผ่าเพื่อตัดต่อแต่งเติมได้อีก เพื่อให้ใบหน้าของวิกกี้สมบูรณ์แบบ แต่วิกกี้ซึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว กลับสนใจเรื่องอื่นมากกว่า เธอขึ้นปีสามในมหาวิทยาลัย ตลอดเวลาเธอคิดถึงคำพูดของหมอที่บอกว่า เธออาจจะตาบอดและสมองพิการ แต่ว่าความจริงของวันนี้ก็คือ วิกกี้มีชื่อในกลุ่มของเกียรตินิยม เธอสามารถชนะความพิการได้ และรู้ว่าความสุขคืออะไร ที่สุดของที่สุด วิกกี้มีชีวิตอยู่เหนือชื่อของเธอจริงๆ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้ามีพระประสงค์เสมอสำหรับทุกชีวิต สิ่งที่คนคิดอาจจะเป็นเรื่องที่มนุษย์เท่านั้นเข้าใจ แต่เรื่องราวของพระเจ้าซับซ้อน มหัศจรรย์ และงดงามเสมอสำหรับผู้ที่เชื่อพระองค์ สิ่งที่ตามองเห็นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ตามองไม่เห็น นั่นคือพลังใจ และพลังใจที่ยอดเยี่ยมนั้น คือพลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ